สวัสดี FE Channel
สวัสดี FE Channel ค่ะ วันนี้พี่เตยกับพี่โฟกนะคะ จะพาทุกคนไปสัมภาษณ์พี่ๆบัณฑิตที่จบปี 2565 กันนะคะ
ไปเลย
สวัสดีค่ะเดี๋ยวให้พี่แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ ชื่อแคทริยานะคะ ชื่อเล่นต้าค่ะ
ค่ะ และตอนนี้พี่กำลังทำอะไรอยู่บ้างคะ
ตอนนี้นะคะก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรทำงานรับรีวิวสินค้าค่ะ หรือว่าจะเรียกว่าเป็นฟรีแลนซ์อินฟลูเอนเซอร์อะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ใช่
แล้วอย่างนี้พี่แบ่งเวลาเรียนกับเวลาทำงานยังไงบ้างคะ
คือตอนเรียนอ่ะเขาก็จะเรียกว่าอะไรอ่ะมหาลัยอ่ะเราก็จะรู้ตารางเวลาชัดอยู่แล้วเนาะว่าวันไหนเรามีเรียนบ้างวันไหนเราแบบว่างบ้างเราว่างในช่วงไหนบ้างในช่วงที่ว่างๆเนี่ยก็จะแบบว่าใส่ทำอะไรได้ก็ทำเลยอย่างเช่นแบบว่าบางทีเนี่ยเราต้องแบบรีวิวอะไรอย่างงี้ใช่ปะเราก็อาจจะแล้วแบบมีเรียนเช้าอ่ะแล้ววันที่มีเรียนเช้าในวันที่ต้องมีถ่ายงานด้วยอ่ะก็ต้องตื่นเช้ากว่าปกติมาแบบเอ้ยแต่งหน้านิดนึงอะไรนิดนึงเพราะว่าถ้าไม่ได้มีถ่ายงานอะไรก็จะแบบไม่ค่อยได้แต่งหน้าอะไรมากมายอะไรอย่างงี้ใช่
แล้ววันนี้พี่รับปริญญาพี่มีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
วันนี้ก็รู้สึกโล่งนะแบบว่าได้มาเจอเพื่อนๆอะไรอย่างงี้มากกว่าใช่ก็แบบอาจารย์ที่เคยเรียนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณพี่ต้านะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ พี่ช่วยแนะนำตัวหน่อยนะครับ
ได้ค่ะก็พี่ชื่อพี่เบนนะคะหรือว่าชื่อจริงชื่อพลินค่ะก็ตอนนี้พี่เพิ่งเรียนจบสาขาวิศวกรรมการเงินมาเมื่อปีที่แล้วนะคะก็วันนี้กำลังจะรับปริญญาด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่งค่ะ
ที่พี่มาเรียนสาขานี้กับหลังที่พี่เรียนจบแล้วพี่มีมุมมองยังไงกับสาขาวิศวกรรมการเงินบ้างคะ
อ๋อ ถ้าย้อนกลับไปเมื่อประมาณ5ปีที่แล้วก่อนที่จะเข้ามาเรียนสาขานี้พี่ก็มีมุมมองว่าสาขา FE ของเราเนี่ยหรือว่าวิศวกรรมการเงินอะเป็นสาขาที่ยังใหม่แล้วก็น่าสนใจมากๆแต่ว่าตอนนั้นก็ไม่รู้นะว่ามันจะยากหรือว่าในอนาคตจะเป็นยังไงแต่พอหลังจากที่วันนี้พี่เรียนจบแล้วใช่ไหมแล้วก็มีโอกาสได้เข้าสู่ตลาดการเงินจริงๆแล้วก็มีโอกาสได้เข้าสู่ตลาดแรงงานเนี่ยมันก็ทำให้พี่รู้ว่า เออสาขาเนี่ยมันน่าสนใจมากๆแล้วก็เป็นสาขาที่ในตลาดยังต้องการคนมากแล้วก็คนจบสาขาเนี้ยก็ถือว่าเป็น rare item เพราะว่าไม่ค่อยมีใครแบบว่าเลือกเรียนสาขานี้มากสักเท่าไหร่แล้วก็เป็นสาขาที่ยังมีความน่าสนใจแล้วก็ถ้ามีโอกาสอะพี่มองว่าเป็นสาขาที่ดีในการตัดสินใจที่จะเลือกเรียนค่ะถึงแม้ว่ามองกลับไปใน4ปีที่แล้วกับวันเนี้ยที่เรียนจบแล้วก็ถือว่าคุ้มค่าในการเรียนมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ฝากบอกน้องๆไหมครับ
กับ
กำลังตัดสินใจที่จะเรียนที่นี่ครับ
ถ้าตัดสินใจที่จะเรียนที่นี่นะคะพี่ก็มองว่าเป็นอีกสาขาหนึ่งที่เกี่ยวกับ Finance แล้วก็มันน่าสนใจมากแล้วก็ในอนาคตเนี่ยพี่ว่ามันมีโอกาสเติบโตได้อีกมากๆเลยก็ถ้าใครสนใจก็มาลองเรียนที่นี่ดูค่ะพี่ว่าเป็นสาขาที่ดีจริงๆค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่
ค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวให้พี่แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะพี่ชื่อพี่เพลงนะคะ
ค่ะ จากข้อมูลที่เราทราบมานะคะว่าพี่เพลงเนี่ยได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งเดี๋ยวอยากให้พี่เพลงบอกเคล็ดลับถึงวิธีที่เรียนและได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งหน่อยค่ะ
ค่ะก็พี่ก็ตั้งแต่เรียนในห้องเนาะก็เป็นหลักเลยแล้วก็กลับมาเนี่ยก็สรุป short note ทุกคาบเลยก็ไม่มีอะไรมันก็ทวนไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
พี่เพลงมีอะไรอยากฝากบอกน้องๆไหมครับ
ก็สู้ๆนะคะก็สาขานี้ก็ยากอยู่นะคะแต่ว่าก็ตั้งใจเรียนสู้ๆค่ะทุกคน
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวให้พี่แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับพี่ชื่อเย็นเย็นนะครับตอนนี้ศึกษาอยู่สาขาวิศวกรรมการเงินปี4+1ครับ
ผมได้ข่าวว่าพี่เรียน4+1มาพี่มีวิธีจัดการเวลายังไงไหมเรียนหนักไหมลองแนะนำน้องๆหน่อยครับ
อ๋อคือ ของเราเนี่ยตอนนี้มันมีหลักสูตรให้เลือกประมาณ3ส่วนนะครับก็คือเลือกจบได้3แบบก็คือแบบที่1เนี่ยคือ3ปีครึ่งใช่ไหมก็คือใครอยากจบเร็วก็เรียน3ปีครึ่งไปแบบที่2เนี่ยก็คือการเลือก ไปฝึกงานสาหกิจก็คือจะจบ4ปีส่วนของพี่เนี่ยมันจะเป็นการเรียน5ปีแล้วจบโทเลยก็คือเรียนเพิ่มอีกปีหนึ่งนะครับซึ่งมันจะไปหนักใน2 part ก็คือตอนปี4เนี่ยเราต้องเรียนปโทเพิ่มเข้าไปอีกตัวหนึ่ง นะครับแล้วก็ปีสุดท้ายเนี่ยเนื้อหาวิชามันก็จะยากขึ้นก็จะเป็นปีที่5ก็จะเป็น process ของการจบโทนะครับส่วนการบริหารงานเวลาหรือว่าอะไรพวกเนี้ยมันแล้วแต่คนเลยว่า เราถนัดในส่วนนั้นมากแค่ไหนถ้าเราไม่ถนัดเราก็ต้อง work hard ในส่วนนั้นเยอะขึ้นอะไรประมาณเนี้ยครับแต่ว่า ถามว่ามันยากขนาดที่เรียนไม่ไหวไหม ก็ต้องย้อนถามกลับไปว่าตอนปอตรีเนี่ยเราเรียนแล้วเราชอบมันหรือเปล่านะครับก็คือถ้ารู้สึกว่าเออมี passion ชอบการคำนวณแล้วก็อยากไปต่อเนี่ย ก็เป็นอะไรที่ดีที่ควรศึกษาต่อครับแต่ว่า ส่วนตัวนะครับพี่มองว่าปอโทมัน เขาอาจารย์เนี่ยก็เก่งแล้วก็ เหมือนเขาจัดเวิร์กช็อปเยอะขึ้นทำให้เราเห็นภาพเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากทำสายไฟแนนซ์ก็แนะนำเลยว่าให้เรียนปอโทวิศวกรรมการเงินต่อครับผมประมาณนี้
ค่ะ เดี๋ยวให้พี่ฝากบอกอะไรถึงน้องๆที่กำลังศึกษาอยู่หน่อยค่ะ
อ๋อโอเคครับก็สู้ๆนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้มีปัญหาอะไรก็ทักพี่มาได้หรือว่าทัก รุ่นพี่คนอื่นๆอะไรเขาก็ยินดีให้คำปรึกษาอยู่แล้วครับผมขอบคุณ
ครับผม
ค่ะขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ